รอเรือ คล้ายคล้ายรถ มีเรือหลายรอบแล้ว แต่ไม่ใช่ลำที่เรารอ ครึ่งค่อนหนึ่งของชีวิตคงเป็นเรื่องของความผิดหวัง บางทีเราอาจต้องบอกตัวเองแบบนี้ ในเมื่อยิ่งโตเราก็ยิ่งพบว่ามีความทุกข์มากกว่าความสุข มีความทรงจำเจ็บปวดเกาะกุมกินพื้นที่ในหัวใจมากกว่าความสนุกสนานที่เบิกบาน โลกมันเป็นเช่นนี้ ฝนโปรยเบาบางโป๊ะเรือยามเย็นว่างโล่ง คลื่นแม่น้ำกระทบฝั่งครืนครางดังกว่าทุกวัน มองเรือที่โผล่โผล่หน้ามาไกลๆแล้ว ผมคิดถึงภาพผ่านของเหตุการณ์ในวันหนึ่ง เนิ่นนานมาแล้ว ผมยืนอยู่ที่นี่ เรานัดเจอกันที่ท่าเรือพระอาทิตย์ เรือด่วนธงเหลือง คลับคล้ายคลับคลาว่าเธอบอกอย่างนั้นตอนผมโทรไปถามว่าถึงไหนแล้ว ที่รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาเพราะผมไม่สนใจจำธงเรือ มันไม่มีเหตุผลที่ต้องจดจำ เพราะทำงานเสร็จผมตั้งใจเดินเล่นรออยู่แถวแถวสวนสันติชัยปราการอยู่แล้ว อย่างไรเมื่อเธอมาถึงเราก็ต้องเจอกัน จากสี่พระยามาพระอาทิตย์คงราวสิบห้านาที ผมคำนวณเวลาแล้วล้มตัวลงนอนบนไม้ใกล้ต้นลำพู มองฟ้า มองเมฆ ปลดปล่อยตัวเองหลังเลิกงาน สิ่งที่ผมต้องการมากที่สุดคือความเงียบ คำพูดของใครคนหนึ่งไม่อึกทึกนักหรอก แต่การนั่งจดจ่อฟังทุกประโยค ทุกถ้อยคำ และพร้อมจะพร้อมจะยิงคำถามเมื่อสงสัย ในเวลาสองสามชั่วโมง แม้ไม่หนวกหู แต่เมื่อจบการสนทนา หัวควรได้พักสักระยะ อย่างน้อยก็ตามแรงงานกฎหมาย เรือลำหนึ่งแล่นผ่านไป ผมหันมองแวบหนึ่ง และย้ายสายตากลับมาไว้ที่จันทร์รูปเคียว ไม่ใช่ลำนี้หรอก ผมนึกในใจ มันก็เพิ่งแป๊บเดียวอยู่เลย ผมชอบที่นี่ ชอบสวนสาธารณะ โดยเฉพาะสวนสาธารณะริมแม่น้ำ ชอบและแวะมานั่งเล่นบ่อยๆ แต่หากเลือกได้ ผมจะเลี่ยงช่วงเวลาหกโมง เนื่องจากไม่ค่อยจะเห็นดีเห็นงามนักกับสังคมแอโรบิก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ใช้เสียงเพลงเร้าระทึก การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดี แต่พื้นที่สวนเรามีอยู่แค่นี้ เสียงดังขนาดนั้น ลองนึกถึงหัวอกของคนที่ไม่ได้กระโดดโลดเต้นไปตามเพลง หากตั้งใจมาสนทนากับลมแม่น้ำ เขารู้สึกเขาจะรู้สึกสงบได้อย่างไร เรานั่งกันอยู่หลายคน แต่ละคนก็ต่างจุดประสงค์ การอุทิศสวนทั้งสวนให้คนเพียงกลุ่มเดียวจึงไม่น่าจะยุติธรรม หรือถูกจัดการด้วยความคิดที่ละเอียดรอบคอบแล้ว แต่ก็อีกแต่ก็อีกนั่นแหละ โลกนี้คล้ายเป็นสมบัติของผู้คนแข็งแรงกว่า เสียงดังกว่า ใครสงบเงียบ ใครมีเพื่อนพวกน้อยต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ หลักคิดประชาธิปไตยที่ใครๆก็ชื่นชมและศรัทธาก็บอกเช่นนี้ เรือแล่นเรือลำที่สองแล่นผ่านไป ผมเอะใจเล็กน้อย แต่ยังนอนนิ่ง ไม่น่าใช่ลำนี้ หันไปมองธงสีเหลืองอีกครั้ง ผมสะดุ้งขึ้นมา ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ ก็น่าลองเดินไปดูเสียหน่อย มืดแล้ว เธอมาหาใครไม่เจอคงเคว้ง คว้ากระเป๋าที่ใช้รองแทนหมอนแล้วรีบจ้ำไปที่ท่าเรือ ไม่ได้เดิน ผมวิ่ง วิ่งไป ก็ต้องคอยหลบหนุ่มสาวที่มาอ้อยอิ่งพลอดรักกันไป โป๊ะว่างเปล่า ผู้โดยสารจากเรือเมื่อสักครู่แยกย้ายกันไปหมดแล้ว ผมมั่นใจว่าเธอคงยังมาไม่ถึง มองเห็นพื้นที่ว่างโล่งแถวนั้นแล้ว ผมพาตัวเองไปนั่งรอเธอ รอด้วยความเบิกบาน ราวกับสิบห้านาทีผ่านไปไม่มีเรือมาเลย ผมนั่งมองแม่น้ำนิ่งๆ ไม่มีกังวล เรือเที่ยวใหม่มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน อย่างไม่คาดฝัน หญิงสาวเดินตามมาทางเลียบแม่น้ำ มองผมด้วยใบหน้าบอกบุญไม่รับ ผมวิ่งไปหาเธอ ถามไถ่ว่าจะนั่งเล่นกันที่ไหน ที่ที่เราเคยไปนั่งด้วยกันใช่ไหม หรือจะแวะนั่งเล่นบนสนามหญ้าก่อนสักพัก ยังไงก็ได้ เธอพูดห้วนๆ แล้วเดินไปตามทิศที่มือของเราเกาะกุมร่วมทางกัน ปากบอกว่ายังไงก็ได้ ความความจริงเธออยู่ในภาวะตรงกันข้าม ให้คิดเอาเองก็ราวๆอะไรก็ได้ยังไงก็น่าเบื่อ ผ่านไปสิบนาทีหรืออาจจะยี่สิบนาที เบียร์ในขวดเหลือกว่าครึ่ง แก้วตรงหน้าวางอยู่สองใบ แต่คืนนี้มีของเหลวสีเหลืองสว่าง พรางพรายอยู่ในแก้วใบเดียวแก้วของผม เธอยังหน้าบึ้ง เงียบ ไม่พูด ไม่ดื่ม ไม่สนใจอะไร เป็นไปได้ว่าอาจมองไม่เห็นผมด้วยซ้ำ แม้ว่าเรานั่งเคียงอยู่ข้างกัน ลมราตรีเจอกลิ่นฝนจางๆ จันทร์เสี้ยวในคืนข้างขึ้น สวยหวาน หวานเมาๆ คล้ายจินโทนิก ถ้าเธอเพียงแต่ไม่ดื่ม อย่างที่เคยดื่ม ผมก็คงไม่รู้สึกแย่ แต่นี่เธอนั่งเงียบ เงียบทั้งในแววตาเต็มไปด้วยคำถาม ความโกรธ ความน้อยใจ ความไม่เข้าใจ ความและอีกอื่นๆ แม้ว่าผมจะขอโทษขอโพยแล้ว เธอก็ยังเอาแต่นั่งมองฟ้า ถอนหายใจ และไร้วาจาอารมณ์ใดๆ ไม่ดื่ม ไม่หิว ไม่เอาอะไรทั้งสิ้น เชิดหน้า หน้าเนียนนุ่มที่เคยใช้โน้มมาซุกซบไหล่ของผมบ่อยๆ ปากเคี้ยวหมากฝรั่ง และจมอยู่ในโลกส่วนตัว หลังจากนั่งเงียบมานาน เธอนั่งจ้องหน้า สายตาดุๆนั้นดูไป ก็คล้ายแม่กำลังคาดคั้นลูกชายวัยซน ผิดแต่ว่าไร้เยื่อใยไมตรีกว่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่นี่มันเหมือนไม่ใส่ใจกันเลย ผมนิ่งฟังปล่อยให้เธอพูด ไม่คิดจะเดินหาหรือโทรตามบ้างหรอ ไหนบอกว่ารออยู่ท่าเรือ รู้ไหมเดิน เดินวนจนทั่ว มืดก็มืด ไหนจะเจอไอ้พวกปากหมา ผมบอกเธออีกครั้งว่าขอโทษ ผิดไปแล้ว ผิดที่กะเวลาผิด และประมาทเกินไป คิดว่ายังมาไม่ถึง ถ้าไม่รู้สึกผิดก็อย่ามาพูดว่าผิด เธอค้อนขวับ เรือนผมหอมๆ ที่เพิ่งสระสะบัดบังใบหน้ารูปไข่ เพลงในผับแผดดัง แต่เมื่อเธอนิ่งเงียบอีกครั้ง โลกทั้งโลกก็คล้ายไร้สรรพเสียง เจอกันนั่งอยู่ด้วยกันครึ่งชั่วโมง เธอยังไม่ยิ้มเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่โทรนัดกัน น้ำเสียงในบทสนทนาหวานจนแทบจะเร่งให้เรือมาถึงชั่วพริบตา เบียร์ฝาดเฝื่อน ไม่เหมือนคืนก่อนๆ มือจับแก้วแน่นนิ่ง แต่ใจผมสั่นไหว ทุรนทุรายกับอารมณ์ของเธอ ถ้าไม่รู้สึกผิดก็อย่ามาพูดว่าผิด มันเป็นประโยคธรรมดาธรรมดา เรียบง่ายและไม่น่ามีความหมายอะไรเลย แต่เมื่อถูกพูดโดยคนรัก พูดณขณะที่เราตระหนักถึงความผิดพลาด มวลสารของมันคล้ายก้อนหินหนักๆ พุ่งเข้ามากระแทกหัวใจ ไม่ผิดหรอกที่เธอจะโกรธ เบื่อ หงุดหงิด แต่ก็ไม่น่ามีอารมณ์เกินเลยไปถึงขั้นไม่เชื่อถือกันอย่างที่เคยเชื่อ ไม่เชื่ออะไรไม่ไม่ร้าย ไม่เชื่อว่าเรารู้สึกผิด อาจไม่ใช่คำปลุกปลอบ แต่เวลาผิดพลาด ผมคิดว่าคนเราต้องการรับฟัง ให้อภัย ให้โอกาส อาจไม่ใช่มือที่พร้อมจะยื่นมาสัมผัสมือ เป็นเพียงสายตาก็ได้ สายตาที่เวลาสำหรับทำความเข้าใจและเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนเดิม เป็นคนรักของกันและกัน แค่ทำผิดก็เจ็บพออยู่แล้ว เราจะหายใจต่อไปได้อย่างไรหากถูกเฆี่ยนตีซ้ำ เติมด้วยความรู้สึกห่างไกลของคนที่เราใกล้ชิดมากที่สุด เราจะเหลือใครอีกไหมในชีวิต เพราะแม้แต่คนรักยังคิดกับเราในแง่ร้าย ผมชอบผู้หญิง ชอบความรัก แต่สิ่งที่ผูกพ่วงมาด้วยบ่อยครั้ง ก็มักทำให้หมดเรี่ยวหมดแรง เหนื่อยหน่าย และอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าตกลงเดือนปีผ่านไปเราเติบโตขึ้นตามเวลาบ้างไหม ทำไมเราจึงยังเจ็บปวดกับเรื่องเก่าๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ็บทั้งที่ไม่ได้ถูกฟันแทง เจ็บกว่าการถูกต่อยตีเสียอีก ใช่ ไม่กี่วันก่อนผมถูกพี่สาวคนนึงใช้รีโมทแอร์ตี เผอิญมันวางอยู่ใกล้ๆมือ โชคดีที่เราเจอกันในสำนักงาน ทำหนังสือ ถ้าเป็นในครัวเธออาจจะคว้ามีดพร้อมครกสากประเคนให้ผม อารมณ์เธอเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเสียที่ไหน นาทีนั้นผมเจ็บ แต่นาทีนี้ผมดีใจ ทำผิดและถูกลงโทษ ผมว่ามันสมเหตุสมผลดี แม้ว่าจะค่อนไปในวิธีป่าเถื่อนและถึงลูกถึงคนอยู่บ้าง อย่างไรเมื่อได้ระบายลงไม้ลงมือหรือพูดคุยปัญหาคาใจย่อมถูกสะสางแก้ไข อาจจะยังคับแค้นอยู่ แต่ก็น่าจะเจือจางบางเบาลงบ้าง ตีก็ตีไปแล้วจะเอาอะไรอีก มันต่างจากการนั่งนิ่งๆ หน้าตาเหมือนนางยักษ์ร้าย คล้ายคนไม่รู้จักกัน โตจนป่านนี้ ผมเพิ่งรู้ว่าโดนตีด้วยรีโมทแอร์ยังรู้สึกดีกว่าถูกตีด้วยความเงียบ มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ แต่ความเงียบมีพลังรุนแรง เป็นพลังลี้ลับ อึดอัดและบีบคั้นหัวใจ เป็นเอกรัตนเรือง ผู้กำกับหนังเรื่อง Invisible Web เคยเล่าให้ผมฟังว่าความเงียบไม่ใช่สิ่งที่เขาหวาดกลัว ไม่ว่าเงียบหรือเหงา อยู่กับมันมาทั้งชีวิตจะกลัวทำไม แต่เขากลัวความเงียบในความหมายนี้มากที่สุด อยู่ด้วยกันสองคน แต่เงียบ นั่งอยู่ในรถจากพัทยาจะเข้ามาถึงบ้านที่กรุงเทพอยู่แล้ว แต่ไม่มีบทสนทนาสักประโยค บางวูบ เขาอยากจะกระชากพวงมาลัยหักเสาไฟฟ้าข้างทาง อาจเป็นไปได้ และจนบัดนี้เขายังไม่ไว้ใจตัวเอง ไม่แน่ใจว่าจะสามารถก้าวผ่านได้ไหม หากต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนั้นอีก นาทีนี้ผมเข้าใจอำนาจแห่งความเงียบที่เขาหมายถึง มันเป็นเช่นสึนามิที่สะสมพลังรอเวลาอยู่ในใต้ทะเล เป็นเหมือนพายุซ่อนแทรกอยู่ในสายลมฉ่ำเย็น มองไม่เห็นแต่มันมีอยู่ และใครก็ยากคัดทานพิษสงของมัน เมื่อวันนั้นมาถึง บางปัญหาอาจรักษาเยียวยาได้ด้วยความเงียบ ถูกต้องการตะโกนด่าทอใส่กัน มันไม่ศิวิไลซ์เอาเสียเลย อะไรพออดทนได้หรือไม่เหลือบ่ากว่าแรงเกินไปนัก ก็ต้องรู้จักปล่อยวาง ทุกอย่างจะดีขึ้นถ้าทั้งสองฝ่ายสงบเงียบ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด กระทั่งความเงียบนั้นเองที่เป็นปัญหาขั้นรุนแรงของสัมพันธภาพ เงียบเพราะหงุดหงิดรำคาญ เงียบเพราะต้องการเอาใจ หากเปรียบแม่น้ำกับความรัก ความเงียบคล้ายจอกแทน หรือกอสวะที่สะสมขึ้นมาเรื่อยๆ มันเป็นดัชนีหนึ่งที่ชี้วัดความสะอาดและปริมาณออกซิเจน ไม่มีแม่น้ำสายไหนใสสะอาดอยู่ได้ตลอดเวลาหรอก ยิ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ มีอายุยาวนาน มันต้องไหลผ่านเกาะแก่ง และเส้นทางคดเคี้ยวบ้าง มีทั้งพืช น้ำ และสวะเกิดขึ้นเป็นธรรมดา หน้าที่อย่างหนึ่งของเราคือการป้องกัน กำจัด ตามกรรม ตามวาระ หากคิดจะนั่งมองหรือล่องเรือบนแม่น้ำสายนี้ไปนานๆ ปัญหาคือ ทั้งเราและเธอต่างเชื่อว่าตนมีเหตุผลและอดทนได้เพียงจำกัด เอาเข้าจริงมันจึงยากที่จะจัดการในสัมพันธภาพราบรื่นทุกคืนทุกวัน ความรักและหัวใจเป็นเรื่องยากกว่าอะไรทั้งหมด ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าผ่านประสบการณ์มานานแค่ไหน เป็นไปได้ว่าทั้งชีวิตเราไม่มีสิทธิ์เข้าใจมันอย่างผุดผ่องท่องแท้เลย น้ำขึ้นน้ำลง เรายังรู้ คำนวณพยากรณ์ได้ แต่ความรักและหัวใจ ใช่ อย่างที่เป็นเอกรัตนเรืองเคยบอกกระทั่งหัวใจเราเอง มันกลับซับซ้อนอ่อนไหวเกินกว่าจะคิดค้นสูตรสำเร็จและทฤษฎี มีแต่เคยคนเคยรักเท่านั้นที่รู้จักการหอมหวานของมัน มีแต่คนเคยเจ็บเท่านั้นที่เข้าใจแม้ในความฝันบาดแผลนั้นก็ยังฝังลึกไม่ลบเลือน นานมาแล้ว นานมาก ผมยืนอยู่ที่นี่ ยืนรอเรือลำหนึ่ง คล้ายๆรถ มีเรือมาหลายรอบ แต่ไม่ใช่ลำที่เรารอ นานมากแล้ว นานมาก เรือเป็นทั้งบ้าน และยวดยานสำคัญของเรา ทว่าเมื่อถูกล้อ ถูกคิดขึ้นมาขับเคลื่อนโลก แม่น้ำ ลำเรือก็คล้ายว่าจะถูกมองข้ามและลดความสำคัญลงไป มีแต่คนต้องการความสะดวก ความง่าย ความเร็ว ต่อไปเรืออาจจะเหลือแต่รอเรือ ให้เด็กถามว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร ขณะที่เรือเป็นยานพาหนะของโลกโบราณ อยู่กับความเรียบเรื่อย ขนาดตั้งชื่อว่าเรือด่วน แต่ความจริงมันก็งั้นๆ ไม่มีวันเร็วเท่ารถ แต่ผมก็ยังหลงรักเรือ มีเรือลำหนึ่งที่ผมชอบมองและใช้บริการอยู่บ่อยๆ เรือข้ามฟาก ผมชอบชื่อของมัน ชอบทั้งที่รู้ว่าหลายเรื่องเรือก็นำพาเราข้ามไปได้แต่ตัว ส่วนหัวใจยังติดอยู่ที่กอสวะอยู่อีกฟากหนึ่ง